สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสุ่มบัตรทรูนะครับ หนึ่งร้อย ใบนะครับผมจากเว็บ freetruemoney นะฮะ ก็สำหรับวิธีสุ่มของผมนะครับ ก็จะแนะนำนะครับการสุ่มแบบไม่เสียเงินเลยนะครับ จะสุ่มสุ่มแบบฟรีนะครับ ก็วิธีสุ่มแบบฟรีก็สามารถอ่าเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้ห้า point นะครับในการ อ่าเข้ามาสุ่มนะครับ point สุ่มขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า point นะครับ ต่อการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับผม ก็นะครับอ่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามาหน้านี้ได้เลยนะครับล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็สามารถสมัครได้เลยนะครับผมมีลิงก์สมัครให้ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับผม ก็สมัครฟรีนะครับ ก็ใส่แค่ ไอ ดี กับ password แค่นั้นก็มาสุ่มได้แล้วนะครับ จากนั้นก็มาดูโค้ดตรงนี้นะครับอ่าไปแนะนำเพื่อนกันเลยเพื่อมาสุ่มกันนะครับ ก็จะไม่ อ่าสอนวิธีสมัครอะไรนะครับ โอเคนะครับ วิธีสุ่มนะครับ เข้ามาด้านบนนะครับ เล่นเกมนะครับ ก่อนอื่นดูข้างล่างก่อนครับ ตรงนี้คือผู้โชคดีคนล่าสุดนะครับ อ่าได้ห้าสิบทูห้าสิบทูนะครับ ก็นะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าเติมสุ่มแล้วจะคุ้มไหมนะฮะผมมา สุ่มให้ดูเลยดีกว่าร้อยครั้งวันนี้นะครับ อ่าครับ ก็มันก็เกือบเกือบร้อยครั้งนะ มันอาจจะไม่ถึงร้อยพอดีนะเก้าสิบกว่าๆครั้งนะครับ โอเคนะฮะอ่าไปกดเล่นเกมนะครับข้างบน ตอนนี้มีอยู่สองเกมนะครับ ส่วนตัวผมว่าเกม spin น่าจะคุ้มกว่าเกมบล็อกนะครับ เพราะว่าเกมบล็อกมันค่อนข้างที่จะแพงนะ นะครับ อ่าทุกครั้งเนี่ยลืมบอกนะครับ ทุกครั้งผมจะใส่โอกาสนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือโอกาสได้เนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าผมจะทำการสุ่มเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ ก็จะ ขออนุญาตเร่งความเร็วแล้วกันจะได้ไม่นานนะฮะ อ่านะครับ ไปดูนะครับ ว่าอ่ามันจะคุ้มไหมนะครับสำหรับการสุ่มนะครับ โอเคใบแรกไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนที่บอกว่าเติมแล้ว อืมไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็บางทีเนี่ยมันก็ มันก็มีได้ไม่ได้นะครับ ผมส่วนตัวผมคิดว่านะฮะ อันนี้ผมเพิ่มโอกาสแล้วนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะฮะ อ่ะไปนะครับ ขอเร่งความเร็วนะฮะ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
อ่านะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับอ่าสุ่มบัตรทรูทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยใบนะประมาณหนึ่งร้อยใบ เพราะว่าอ่าผมลดคะแนนบ้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะสุ่มได้ประมาณเก้า เก้าสิบกว่าใบ แต่ว่าผมลดคะแนนก็เป็นประมาณร้อยใบนะครับอ่าก็สุ่มได้ทั้งหมดนะครับ กี่ใบเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะฮะอ่าเรามาดูคะแนนด้านล่างก่อนครับ นี่ครับ ก็ตรงนี้นะครับที่เป็นชื่อผู้โชคดีล่าสุดเนี่ยนะครับไม่ได้โกหกนะก็เป็นเรื่องจริงนะก็คนจริงที่ได้รับมาจะเห็นว่าชื่อผมเนี่ยได้รับนะครับอ่านี่ได้เก้าสิบใบเก้าสิบบาทด้วยนะครับหนึ่งบาทหนึ่งใบนะครับ ก็อันนี้ก็มาแนะนำนะครับวิธีฟรีนะครับอย่าลืมนะผมผมแนะนำวิธีฟรีก่อนนะครับหาทุนก่อนนะครับ หรือว่าเราเราได้แล้วเราจะมาทำอะไรก็ได้นะครับบัตรทรูเนี่ยมันใช้ได้งานได้จริงนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีเข้าไปดูรางวัลของเรานะครับ ให้เราเลื่อนไปดูข้างบนข้อความนะครับ อ่าใช้ในมือถือก็เหมือนกันนะครับ มือถือก็ใช้ได้ง่ายนะครับ ก็ อ่าเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ กดดูที่ข้อความนะครับ เลือกข้อความจากการสุ่มนะครับอ่านะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีนะครับอ่าเขากำลังรอระบบตรวจสอบอยู่นะครับ นี่นะครับ ที่ผมสุ่มได้ทั้งหมดนะฮะ อ่านะครับเวลาเวลาเขาให้บัตรมาแล้วนะครับรีบกดรับนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบผมนะฮะนี่ครับแบบนี้ครับ บัตรเราจะถูก return เข้าระบบนะครับ เราไม่ได้รับนะครับเสียดายมากเลยตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะกี่ใบฮะ เก้าใบนะฮะอ่านะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่กดรับเป็น True Wallet เนี่ยนะครับเขาจะให้เป็นรหัสบัตร True มานะครับ แบบนี้แบบนึงนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ จะให้เป็นรหัสบัตร True มาอย่างนี้นะครับ เราไปเติมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราประสงค์จะรับเป็น เงินเข้า Wallet เนี่ยนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ปกติแล้วถ้าเราเอาบัตร True มาเติม Wallet เนี่ยห้าสิบบาทเนี่ย เราจะได้เงินเข้า Wallet แค่ สี่สิบสาม บาท เพราะว่าหักค่าธรรมเนียมจาก True Wallet ด้วยนะครับ แต่ถ้าเรารับจากทางเว็บเลยจะได้ ห้าสิบนะโอเค ผมจะกรอกเบอร์ Wallet ของผมให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ อ่าวิธีกรอกเราก็ใส่เบอร์ Wallet ของเราไปนะครับอันนึงฮะอันนี้เบอร์ Wallet ผมนะครับ อ่านะครับก๊อปไว้นะครับ อ่าผมจะทำตั้งแต่อันแรกเลยนะฮะ ใส่เบอร์เราลงไปนะครับ อ่ากดตกลงนะฮะ อ่านะครับ นี่ครับ อ่าผมขอหยุดคลิปและทำก่อนแล้วกันนะฮะจะได้ไม่เสียเวลา อ่านะครับโอเคผมใส่เบอร์ wallet หมดแล้วนะครับให้เรากด refresh สักครั้งหนึ่งนะครับสีม่วงมันจะหายไปนะครับอ่าจะเป็นแบบนี้แทนนะครับ นี่นะครับผมใส่แล้วรอการทดสอบเข้าไปเลยเบอร์ wallet โดยตรงนะครับก็ใส่เบอร์ตัวเองเข้าไปนะครับอ่าเรามานับกันนะครับว่าเราสุ่มได้ทั้งหมดกี่ใบนะครับ อ่านะครับก็ จะใช้ อ่า รัดแล้วกันนะครับวันที่ หนึ่งแปด ศูนย์แปดนะฮะ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ่านะครับ นี่ครับ อ่าดูตรงนี้ครับ นี่ครับผมได้ยี่สิบหกใบนะครับ ก็ลองนับดูก็ได้นะ นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่ายี่สิบหกใบนะครับ ได้ทั้งหมดเลยยี่สิบหกใบนะครับ มีราคาเก้าสิบอยู่หนึ่งใบนะครับ โอเคนะครับ ก็สุ่มไปหนึ่งร้อยใบนะครับ ได้กลับมายี่สิบหกใบนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงทุนเลยครับ ไม่ได้ไม่เสียเงินในการสุ่มนะ สุ่มฟรีทั้งหมดนะครับ ก็รับมายี่สิบหกใบนะครับ อ่านะผมก็จะคำนวณเงินก่อนที่จะเข้า wallet ผมไว้ก่อนนะครับ อ่ายี่สิบหกใบนะใบละห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ แล้วก็ อ่ามันจะมีอยู่ใบที่เก้าสิบนะครับ ก็บวกไปอีกสี่สิบบาทนะครับ อ่าโอเคครับ อันนี้ก็เงินก็คือเงินที่จะได้รับใน wallet นะครับ เดี๋ยวรอเงินเข้า wallet เลยแล้วกันนะครับ รอให้เว็บเขาตรวจสอบก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปก่อนนะครับ อ่านะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดู wallet กันก่อนนะครับ อ่านี่ครับบัญชี wallet นะครับ ก็นะครับใน wallet ก็ อ่าครั้งล่าสุดนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เติมบัตรทรูเข้าไปนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่าเงินจะเข้าตอนไหนนะครับ อ่าเนี่ยครับครั้งล่าสุดนะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับ หลังจากที่เรารอไปนะครับ ก็ประมาณหนึ่งสองชั่วโมงครับเกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็ทางระบบก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นเรียบร้อยแบบนี้นะครับอ่าบัตรทรูทั้งยี่สิบหกใบนะครับ ก็ถูกอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เราไปดูใน True Wallet ของผมกันบ้างนะครับ อ่านะครับ ไปดูใน True Wallet นะครับ อ่านะครับ ก็ยอดเงินเข้าแล้วนะครับ True Wallet นะฮะ แป๊บนึงนะครับ อ่า ก็อันนี้จะใช้ True Wallet ในคอมนะครับ ถ้าในมือถือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านะครับยอดยอดเงินก็ขึ้นแล้วนะครับ แอดมินก็โอนมาให้นะครับ รับเงินจากนะเนี่ยนะครับ Free to Money นะครับ นะครับหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาทครับอย่างที่เราคิดกันไว้นะครับผมนะฮะได้ครบถ้วนแน่นอนนะครับผมสำหรับ เว็บ Free to Money และก็การสุ่มแบบฟรีก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากใช้งานก็ลองไปใช้งานกันได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่มารับชมคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับคนละ Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอินดี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ